ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับครามที่ช่องคราม Channel นะครับวันนี้ครามก็อยู่ที่สวนข้าวโพดครามนะครับหลังจากที่นะครับครูอาร์มนะครับได้หว่านปุ๋ยนะครับสูตรสิบห้า สิบห้าไปนะครับใน ครบรอบหนึ่งเดือนนะครับตอนนี้ก็อายุตอนนี้ได้สี่ประมาณสี่สิบห้าวันแล้วนะครับ มาดูครับนะครับ ข้าวโพดนะครับ ที่ครูอาร์มได้หว่านปุ๋ยไปนะครับก็สูงแล้วนะครับก็เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ระดับเท่าหน้าอกครูอาร์มนะครับดูนะครับเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับเกือบทุกหัวก็มีที่เป็นยอดใบนะครับ ถามว่า เอ่อหว่านปุ๋ยแล้วมันมีผลกระทบใบลวกอะไรไหมนะครับจากที่ความสังเกตแล้วนะครับ ก็ไม่มีใบร่วงนะครับผมไม่มีใบร่วงเพราะว่าตอนที่ความเห็นคนอื่นทำคือในอายุประมาณหนึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนกว่าเขาก็ เอ่อปลูกเป็นแถวเนาะโดยใช้เครื่องหยอดเขาก็จะเดินสะพายปุ๋ยหยอด ก็ทำให้ความเห็นแล้วมันเสียเวลานานมากนะครับก็ต้องใช้กำลังกายนะครับในการแบกปุ๋ยเนี่ยโรยหรือเอ่อใส่นี่เยอะมาก ความก็เลย เนี่ยนะครับหว่านก็ไม่มีผลกระทบในเรื่องของใบไหม้นะครับก็เลยบอกว่าเอ๊ะ มันก็ดีนี่หมายถึงว่านะครับในการหว่านหว่านปุ๋ยเอาเลยนะครับ ใช้ระยะเวลานะครับก็ไม่นานด้วยนะครับหลังจากที่ความหว่านกับเพื่อนไปนะครับถามว่าสวนครูอาร์มก็คือในเรื่องของวัชพืชนี่ เยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ห่วงครับเรื่องเรื่องใส่ปุ๋ยแล้วมันมีวัชพืชนะครับยังไงคือรากข้าวโพดมัน มันออกกว้างอยู่แล้วหมายถึงนะครับรากมันแผ่อยู่แล้วเขาก็กินสารอาหารเองถามว่าสูงได้มาตรฐานไหม เออก็บอกว่าก็ค่อนข้างสูงได้มาตรฐานนะครับแต่ในช่วงนี้นั่นคือเรื่องปัญหาของหนอน หนอนลงไหมเออหนอนลงเป็นเรื่องธรรมดาครับเดี๋ยวครูอาร์มก็ จะฉีดนะครับจะฉีดเอ่อยาฆ่าหนอน กันอีกรอบนะครับผมก็คือจะดูปัญหาในการปลูกข้าวโพดเรื่อยๆนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องหนอนก็จะฉีดเพราะว่าครูอาร์มฉีดไปหนึ่งรอบแล้วนะครับก่อนใส่ปุ๋ยนะครับก่อนใส่ปุ๋ยตอนนี้อายุก็ประมาณอยู่สี่สิบห้าวันนะครับฉะนั้นในคลิปนี้ความก็อยากจะเล่าว่า อ๋อหว่านปุ๋ยนี่ มันในหน้าฝนนะครับก็ไม่ได้มีผลกระทบนะครับ ทางใบว่าใบมันลวกใบมันอะไรเลยนะครับซึ่งทำให้ไขข้อข้องใจเรื่องเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยว่าเรา สำหรับความนะครับไม่จำเป็นว่าต้องแบกปุ๋ยโรยใส่ก็ได้ความบอกว่าถ้าทำดีๆปลูกแบบใช้เครื่อง ในระยะเวลาอายุหนึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนกว่าก็สามารถหว่านปุ๋ยได้เลยนะครับคือจะผิดจะถูกนะครับความก็คือเป็นการเรียนรู้นะครับเป็นการทำครั้งแรกใครที่เข้ามาชมเข้ามาเม้นก็ เอ่อพูดคุยทักทายกันได้นะครับคืออยากทำเพื่อการเรียนรู้จริงๆครับอันนี้คือ ผมเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับแล้วผลที่ได้มันสูงไหมครูอาร์มก็เห็นแล้วว่าเออมันก็สูงปกตินะครับเนี่ยอายุประมาณสี่สิบห้าวันนะครับจากที่อาร์มความปลูกนะครับ นะครับก็เดินเข้ามาดูแต่ปัญหาก็คืออย่างที่บอกว่าเรื่องหนอนมันเป็นปกติของข้าวโพด ซึ่งเราจะทำการฉีดยานะครับ ฆ่าอย่างเรื่อยๆเอานะครับตัวนี้ นะครับเนี่ย ก็ถือว่าสูงนะครับสูงเกือบเท่าๆ ครูอาร์มเลยนะครับครูอาร์มก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซน ก็ถือว่าเป็นความสูงในระดับที่โอเคนะครับผมถือว่าโอเค ตัวนี้ หลังถามว่าหลังจากนี้ความจะใส่ปุ๋ยอีกไหมนะครับก็จะใส่จะใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งเป็นกระสอบที่สามนะครับก็จะใช้สูตรสิบห้า สิบห้าเหมือนเดิมนะครับ ค่อยติดตามกันนะครับผม นะครับแต่ตอนนี้ปัญหาที่ความต้องแก้ต่อก็คือการฉีดนะครับการฉีดยาฆ่าหญ้าเอ้ยการฉีดยาฆ่าหนอนนะครับผมอ่า นะครับฉีดยาฆ่าหนอน นะครับ ก็ถือว่าครูอาร์มก็จะเรียนรู้ทำและพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมอยากให้พี่ๆน้องๆว่า เอ๊ะ มันเป็นไปได้เหรอมันทำได้เหรออ๋อความว่ามันมันทำได้มันเป็นไปได้ครับมันมันก็ไม่ได้ลวกใบอะไร นะครับปัญหาก็คือเกี่ยวกับหนอนแค่นั้นเองเรื่องข้าวโพดนะครับซึ่งส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องปกติของการปลูกข้าวโพดอยู่แล้วนะครับจะได้มากได้น้อยเท่าไหร่ในแปลงนี้ครับเป็นแปลงที่ความทดลองความไม่ฟิกนะครับ ตรงไหนที่มันช้ำน้ำมันก็อาจจะไม่โตบ้างโตไม่เสมอกันบ้างก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเอาภาพรวม เอาภาพรวมในการทำว่าอ๋อเฉลี่ยแล้วเราทำขนาดนี้ได้ประมาณนี้ความก็จะโอเคนะครับก็จะได้แก้ไขปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้นแต่ไขข้อข้องใจเรื่องหนึ่งคือการหว่านปุ๋ยเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาต่อใบต่อต้นเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอาร์มก็ได้นำสาระเรื่องราวนะครับการทำข้าวโพดนะครับในฤดูฝนนะครับเกี่ยวกับการหว่านลงแล้วนะครับในอายุสี่สิบห้าวันว่าข้าวโพดก็ โตดีอะไรดีนะครับผม ก็ไม่ได้มีปัญหาเลย นะครับ ก็ฝากคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ครูอาร์มด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณครับ